จ๊ะเอ๋ สบายดี สบายดีจ้า สบายดีทุกคู่ทุกคน เมฆน้อย เมฆน้อย พุ่น พุ่นน่ะ นางคิง พุ่นน่ะ นางคิงล้างถ้วยล้างชาม พุ่น คนขยันสองคน มาอยู่นำคนขี้คร้าน คนขี้คร้านก็สนุกนอนแล้ว <laughs> นอนตื่นสวยได้ คนขี้คร้านได้ มีคนใช้ นี่ก็คือคนใช้คนที่หนึ่ง <laughs> อันนั้นคนใช้ อันนั้นก็คนใช้คนที่สองนะคะท่านผู้ชม คนใช้คนที่หนึ่ง เอาทักทาย เซเฮโล เร็วๆ เออ เซเฮโลอะไร คนใช้คนที่หนึ่งเนี่ย คนนี้ก็ได้ กระเทยน้อยร้อยลีลาบ่ <laughs> อันนี้ว่าร้อยลีลา <laughs> อินเตอร์ทิปน้อยร้อยลีลาเนี่ย โอ้ย เหม็นเด้ เหม็นยังบ่
ฝุ่นขี้งัว ข่อยเอาขี้งัวมา
เหม็นขี้งัวพี่น้อง หามึงเอ้ย
ขี้งัวปลูกหมากหุ่งเห็นบ่
เออ หมากหุ่งข่อยนี่แหละ สองต้น ดินมันแข็งแล้วคันละขุด ฝนบ่ตกพอดี ก็เลยอันนั้น พี่น้องเอ้ย บัดนี้เข้าเรื่องเข้าราว เข้าประเด็นใหม่ของข่อย
พี่เอ้ย จับคาดให้นะสาวนี่
ประเด็นที่ว่า สาวมนนี่นอนตื่นสวย น้องอันอ้นสิเอาน้องเมฆมาฝากไว้ได้อยู่บ่ เออ แล้วก็ว่าเป็นหยังน้องอ้นคือบ่เอาน้องเมฆนะไว้นำแม่หมอน อย่างน้อยน้องอ้นไปทำงานกับน้องขิงก็จะได้ส่งตังค์เลี้ยงแม่ไปด้วย ว่าซั่น ก็ดีสิบอกไว้ให้เด้อ ดิฉันเลี้ยงหลานเลี้ยงด้วยใจ บ่ได้เอาเงินไผทั้งนั้น แล้วก็บ่เอาอีกเงินเขานั่น บอกไว้ซะเด้อ ถ้าอันผู้เขาเป็นแม่เขาก็คือพ่อเองหั้นแหละ ลูกเขาต้องกินนมเนาะ เออ อย่ามาว่าข่อยอยากได้เงินนำน้องนำนุง อย่าเว้าไปแบบนั้นค่ะ การเอาลูกไปฝากเลี้ยงนำคนอื่น เฮาผู้เป็นแม่เฮาคิดอยู่แล้ว เออ บ่ต้องท่าบอกของแนวนี้ค่ะ เออ ความหมายว่าเป็นหยังบ่อยากเมี้ยนนำแม่หมอน ข่อยก็ยังบ่ฮู้จักว่าน้องเมฆสิอยู่ได้หรือบ่ เอามาทดลองเด้อพี่น้อง นี่คือการทดลอง ถ้าอยู่ไม่ได้ก็ต้องให้แม่หมอนมาเอาไปกลับ เออ เพราะว่าถ้าน้องเมฆลาวตื่นมาลาวสิไห้หาแม่ลาวแง่ กลางเว็นไห้กลางคืนไห้ ข่อยก็บ่ไหว ข่อยก็บอกตรงๆเลย ข่อยบ่ไหว เออ ก็มีแต่ให้พ่อมันมาเอาเมือ หรือว่าให้แม่มอนมาเอาเมือ ซุเจ้าบ่ต้องคิดดอกว่า เอ้ย บ่ต้องไปตีแบบคอมเมนต์ยุแยงตะแกรง เขาเอิ้นหยัง ย้อนกลัวบ่เป็น เออ ให้ครอบครัวเขามีปัญหากัน ข่อยบ่เคยคิดอยากได้หยังของน้องของนุ่ง ขอแต่เขาไปงาน ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการให้เขามีเงินใช้ เบิดหนี้เบิดสินเขา ข่อยก็ดีใจนำเด้อ ซุเจ้าฟังซะ อย่ามาหาเว้าหาเรื่องหาราวว่า เออ อย่ามาคิดว่าอัน เออ น้องอ้นไปแล้วก็ต้องส่งเงินให้อีคางคก เออ แทนที่จะส่งเงินให้แม่หมอน ข่อยให้นางส่งเมือหาแม่เลย บ่ต้องมาส่งหาข่อย ถ้าหลานอยู่ได้ หลานผู้เดียวข่อยเลี้ยงได้ ข่อยสิบอกไว้ให้เด้อ เออ ข่อยเลี้ยงได้ ส่ำน้องเมฆนั่น กินมันก็สิกินส่ำใดเด็กน้อย ป้อนข้าวป้อนน้ำขนมนมเนยส่ำนั่นแหละ กินเป็นเวลาเวลา ก็แค่นั้นแหละ บังเอิญลูกข่อยหามันบ่กินมานานั่น ซื้อหยังมามันก็บ่กิน มันบ่สะออนแนวกิน เข้าใจบ่ เออ บ่ต้องมาเว้าดอก นางอ้นลาวส่งทางพุ่นอยู่แล้ว ทางพุ่นกับแม่มอนดูแลลูกลาวกับนางลุง เออ สิมาให้แม่มอนเบิ่งทั้งสองคนเลย ห่วย ลาวกับบ่ไหวแล้วเนาะ ร่างกายลาวผู้เฒ่า เกิดเฮาไปหันไปนี่ นอกจากอาศัยลุงเบิ้ลนำเบิ่งนำ เออ ถ้าเป็นไปได้ข้อยก็อยากให้พ่อมันแหละดูแล เออ ถ้ามันดูแลกุ้ม ข้อยก็อยากให้พ่อมันเองแหละดูแล เออ เห็นบ่ บ่าวเพชร เวลาข้อยบ่อยู่ลาวก็ยังดูแลมานาได้ เออ ก็น่าเขาต้องมีความรับผิดชอบมากกว่านี้ ว่าซั่นซะ เออ ต้องคิดซะว่า เออ เมียกูไปเฮ็ดงานไปเพราะหยัง ก็เพราะหยัง เพราะรายจ่ายมันบ่พอใช้พอสอยแม่นบ่ล่ะ จั่งไป จั่งได้แยกกันครอบครัว เออ มีงานมีการหยังก็เฮ็ด หาเฮ็ดเอา บ่ต้องมาคิดล่วงหน้า หรือบ่ต้องมาเข้ามาตีความหมาย บ่ต้องมาย้านทางนี้ใช้เงินผู้นั้นใช้เงินผู้นี้ บ่ต้องย้าน คนแบบกูบ่เอาเงินไผดอก บ่เอาเปรียบไผดอก สิบอกไว้ให้ กูยืมกูก็คือใช้ เออ สูบ่ต้องย้านดอกว่ากูสิมากินแฮงน้องกู หรือว่ากูสิมากินแฮงผู้นั้นกินแฮงผู้นี้ เออ เข้าใจไว้ด้วยนะ น้ำใจกูมีอยู่แล้ว ให้พี่ให้น้องค่ะ ให้พ่อให้แม่ ขอแต่กูมี กูมีนะ พี่น้องแฮงรวย ถ้ากูมีนะ เออ กูไปเขาลำบากดอก นี่กูก็บ่ได้ให้ไป เออ ให้เฮ็ดคลิปมาเมาะแม่ๆนะ ผัวเฮ็ดซอยเมีย เมียเฮ็ดซอยผัว มันก็อยู่ได้ ยูทูบ อันมีแต่เมียเฮ็ดมันก็สิอยู่ได้บ่ สูก็ลองคิดเบิ่งดูล่ะ แล้วบ่ต้องมาเว้าดอก จะเลี้ยงได้เหรอหลาน กูเลี้ยงมาหน้าได้ซะคือใหญ่ เลี้ยงโตเฉยๆไม่มีคุณภาพ ห่วย อันนี้ก็บ่ฮู้แหล้ว แล้วแต่เด็กน้อย ก็เลี้ยงให้มันใหญ่หั้นแหละ มันบ่เจ็บบ่เป็นก็โอเคแล้วคนเฮานะ บ่ต้องมานั่นตีโพยตีพายดอก นี่หัวข่าปลูกสองกอพุ้น ไผว่าบ่ปลูกหัวข่านี่ พุ้น พุ้น มีเบิดตัวหัวข่า ต้นกอกต้นกล้วย อุดมสมบูรณ์ตัวพุ้นนะ มีเบิด อันต้นนี่ก็เกิดเองธรรมชาติ ต้นกระโดนอันนี้ก็ได้ เออ ตะกี้ต้นน้อยๆ บักใหญ่แล้วนี่ 2-3 ปีแล้วนี่ต้นนี่ เอายังมาปลูกอีกบัดนี้ ปลูกก็ต้องเบิ่งสถานการณ์ น้ำในบ่มีก็บ่อยากปลูก เข้าใจไว้ด้วยนะ เด้อ ปลูกไว้หั่นแหละ แล้วกูดูกูเฮ็ดเองดอก เสียหญ้ามันแปนเบิด มันสิไปเฮ็ดไอ้เหยาะไว้นั่น อ๋อ ให้มันแห้ง ดินมันแห้งแล้วก็เผานี่ เผาแล้วก็จังขุด
โอ้ย ไปนำแล้วก็ปลูกไปนำ
เว้าหยังก็คิดแน่ก่อนสิเว้านะ น้องเมฆเขายังบ่ฮู้ดอก เขาก็ยังบ่ฮู้ว่าแม่มันคันละไป พุ้นละ ถ้าแม่มันไปพุ้นละ จังสิฮู้ว่ามันสิอยู่ได้หรืออยู่บ่ได้ มันสิมาไห้เบิดมื้อเบิดเว็นเบิดคืนเนี่ย โอ้ย กูก็ตาย กูก็บ่เอาเด้อ ให้พ่อมันมาเอาโลด กูบอกไว้เลย กูเว้าตั้งแต่เดี๋ยวนี้โลด บ่ได้เว้าหลายเรื่อง สิมาอันนี้อันนั้นกับกูบ่ได้ได้ เรื่องหลานเบิ่งให้ เบิ่งให้ได้ แต่บ่ต้องห่วงดอกว่าลูกหลานสิหิวนะ สูบ่ต้องห่วง กูมี กูหากู้หายืมมา ต้องมาเว้าให้ บอกส่ำนั่นแหละ จะต้องคิดว่า เอ้ย ไปเฮ็ดงานได้ก็ส่งเงินให้เอื้อย เออ ลูกมึง น้องเมฆจักสิได้กินหยังหรือบ่ จักสิได้กินหั่นกินนี่หรือบ่ ผัดว่าไปอีกเด้ ส่งให้มันเดือนละ 3,000 4,000 ลูกอันน้องเมฆไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า มีแต่มะนาวแย่งกินหมด บัดสิมาว่าให้ลูกกูอีกบัดนี้ เออ เดี๋ยวก็มีปัญหาเด้อ กูบอกไว้เลย มีปัญหาหยังฮู้บ่ ปัญหาเอฟซีตัวยง มันมายุ เจ้าน้อยเพราะว่ากูนี่ให้แต่ลูกเจ้าของกิน ลูกน้องเฮาบ่ได้กิน น้องเมฆไม่ได้กินอะไรเลย ผอมขาดสารอาหารไปอยู่อีคางคก ตัดสินใจดีๆ บอกไว้เลย เออ เรื่องหลานอยากเบิ่งให้อยู่ จะนำมาเว้าให้กูเสียหายอีกนี่ คือจังซี่แหละนี่มาหากันนี่ เออ เปดีใจ เออ คนของใจมาหาดีใจ แต่คนของใจแม่คือหยังเนาะ เว้าหยังก็ให้เกียรติกันแน่ เอาพูดลูกหลานเขาก็ฮักบ่ได้ น้องเมฆเขาก็ฮัก ส่ำน้องมะนาวพุ้นเลย ลูกตัวเอง หลานตัวเอง สิว่าจั่งใดซะ มีหยังก็ให้เขากินนำกันแหละ คนอื่นนะ มันบ่ได้ดูแลนะ มันสิมาเสือกก่อนนะ ขนาดยังบ่ได้ไป ยังบ่ได้อยู่ได้นี่ ตัดสินใจแล้วพาเว้าใส่ละ <coughs> เสนอน คนเฮาเนาะ ก็เห็นซะก่อน ให้เขาได้เลี้ยงก่อน ให้เขาได้เบิ่งก่อน ให้เบิ่งสถานการณ์ เออ น้องอ้นไปได้ 2 เดือน 3 เดือนแล้วมันส่งเงินมาให้ลูกมัน เดี๋ยวลูกมันบ่ได้กินหยังบัดนี้ จั่งเว้า อย่าพาวตีตนไปก่อนไข้ เรื่องยังไม่เกิด อย่าพาวตีตนไปก่อนไข้ อย่าพาวคึดนักคึดหนา เข้าใจบ่ เออ คึดได้แนวใดวะ โอ้ ให้เขานอน มาหน้าเบิ่งมื้อนี้ลักษณะคือบ่ค่อยสบายนี่แหละ เอาละพี่น้อง บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ หลานก็ยังไม่เลี้ยงดอก หักตัวยงนะมันคิดไกลล่ะว่าซั่น มันห่วงหรือมันยุให้เฮาย้านคนได้ดีว่าซั่นซะ คนพวกนี่ค่ะ เว้าง่ายๆซะ เอาซ้ำนี่แหละ